สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ก็นะคะจะพามาดูนะคะ น้องเสาห้าเอ้า คิดว่าจะออกกำลังกาย หยุดออกแล้วเหรอ หยุดออกแล้วนะคะ เมื่อกี้ออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้หยุดออกกำลังกายแล้วนะคะ ดูนะคะ โอ้โห กินหญ้าใหญ่เลย แสดงว่าออกกำลังกายนี่เหนื่อยมากนะคะ ถ่ายไม่ทันนะคะ มัวแต่น้องน้องควานมัวแต่กวาดขี้ช้างอยู่นะคะ ถ่ายไม่ทันนะคะ นี่นะคะ กินใหญ่เลยนะคะ หิวแล้วหิวแล้วนะคะ กินไม่หยุดเลยนะคะ ดูนะคะ กินแล้วกินอีก กินแล้วกินอีกนะคะ กินกินกินอย่างเดียวเลยนะคะ สงสัยจะหิวนะคะ นี่นะคะ ดูดูสงสัยจะหิวมากนะคะ ดูดูดูกิน โอ้โห เหมือนเหมือนหมูเลยนะคะ ตอนนี้ หมูจำม่ำเลยนะคะ สูงด้วยนะคะ น้องตัวสูงมากเลยนะคะ ทุกท่านค่ะนะคะ ตัวสูงจริงๆนะคะ ดู สงสัยร้อนก็เลยปัดปัด ก็เลยปัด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  สงสัยร้อนมากนะคะ นี่นะคะของขวัญก็มาอัปเดตสถานะนะคะ ให้ทุกๆท่านได้ชมนะคะ ก็นะคะฝากด้วยนะคะ ฝากช่องพลายเสาห้าช่องนี้ด้วยนะคะ ฝากทุกๆท่านนะคะมาเอ่อนะคะร่วมเมตตาป้อนผลไม้น้องด้วยนะคะ เป็นคะแนนนะคะ ให้กับน้องนะคะ สมทบทุนนะคะ สร้างโรงนอนนะคะ ให้กับน้องพลายเสาห้านะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็น่าจะประมาณสี่เสานะคะสี่สี่เสาหรือหกเสาน่าจะประมาณนี้นะคะ ก็ต้องไปดูที่อีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะรู้นะคะ ก็ฝากพ่อพระแม่พระด้วยนะคะ ช่วยน้องด้วยนะคะ ให้น้องมีโรงนอนนะคะ ก็ต้องขอจบไปกับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ